แหมแต่เพราะค่ะแต่ว่า
โอ้เพราะไหม เป็นเพลงเพราะ
อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะพี่
<laughs> ทำไมอ่ะเป็นไง
<laughs> ผมมันร่วง
ผมร่วงผมร่วงหรือว่าอะไรร่วง
ไม่ดอกไม้ร่วง
ดอกไม้ร่วงเหรอถ้าผมร่วงอ่ะไม่น่าดูแล้ว
เออนะ โอเค
<laughs> เปลี่ยนดอกไม้ใหม่ เอาเมื่อสักครู่นี้เพลงเพลงนี้ชอบมาก
ค่ะ ค่ะ
ผมผมชอบมากนะเพลงขายนาซื้อนางเนี่ยโอ้โห
ขายนางซื้อนาเนี่ยนะ
อ่ามันมันถ้าขายนางซื้อนามันคนละเรื่องกันละ
เอาไม่ใช่ใช่ไหม
อย่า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 กลับตัวหนังสือกันนะ
ไม่ได้เลยใช่ไหมอ้าว
ถ้าขายนาซื้อนางในความรัก
ภา ภาษาไทยนี่ไง ภาษาไทย
ถ้าเปลี่ยนสลับที่อะไรความหมายเปลี่ยนไป
ความหมายเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเลยขายนางซื้อนาเนี่ยไปขายได้เอาเงินมาซื้อนาแต่ถ้าขายนาซื้อนาเนี่ย
นะคะ ตกลงจะเอานางไว้หรือจะเอานาไว้คิดดูแล้วกัน
ก็แล้วแต่แล้วแต่ชอบนะ
โอ้ถ้านางน่ารักเนี่ยทำกับข้งกับข้าวให้กินดูแลอย่างดีก็น่าซื้อน่าเอาไว้ใช่ไหม
อืม ก็น่าเอาไว้ แต่ถ้าเล้าเย่แล้วก็ขายนางซื้อนางด้วย
อ๋อเหรอ
<laughs> เออ
เดี๋ยวจะไปบอก
<laughs> ไม่ได้ยินไม่รู้แล้วมั้ง
อ๋อไม่ได้ยินไม่เป็นไรใช่ไหม
เพลงนี้เพราะมาก
ค่ะ
เมื่อก่อนร้องได้นะสมัยก่อนนะ
ค่ะ
แม่ลาวไม่ขึ้นไม่ถึง แม่ลาวนางลมช่วยผมสักหน่อยนะ
อ๋อ
อยู่ไหนละคนที่อ้อยแมงดามาขายคุณนายกี่พัน
ค่ะ เพลง เพลงนี้ต้องให้ผอสถานีเราร้องให้ฟัง
เราชอบใช่ไหมเพลงนี้โอ้ยชอบก็ชอบมาก
ชอบมาก
เพลงอ๋อชอบมากเหมือนกันก็เป็นเพลงที่ให้คติ
แกแกไม่อยู่ค่ะนินทาได้ไม่เป็นไร
<laughs> ก็เป็นเพลงที่สะท้อนปัญหาสังคม จริงๆอาจจะว่าปัญหาก็ได้หรือไม่ปัญหาก็ได้เพราะว่าบอกแล้วว่ามันเป็นอาชีพที่สมัครใจที่เป็นปัญหาสังคมก็คือถูกหลอกไปขายไอ้นี่เป็นปัญหาสังคมแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับก็
บางทีแหมคนเราก็ต้องการที่จะมีความก้าวหน้าในชีวิตใช่ไหมคะ
อืม
ก็เลยอุตส่าห์ที่จะ ทิ้งท้องไร่ท้องนาเพื่อมาหาสิ่งที่ดีกว่า แต่ปรากฏว่าอะไร
อืม
แล้วจริงๆอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือในยุคนี้เนี่ยพี่ไม่ได้ขายในกรุงเทพเท่านั้นนะ
อืมไปต่างประเทศเลย
ไปต่างประเทศเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
สิ่ง
สำหรับคนที่จะเข้ามาแล้วก็บอกว่าโอ้ยไปทำงานสบาย อยู่ดีมีสุขเงินเดือนแพงๆ ไปเถอะไปทำงานจะได้ส่งเงินให้พ่อแม่ จะได้มาซื้อนาซื้อไร่ ไปทำงานต่างประเทศเนี่ยโอ้ยมีเงินไปแค่เจ็ดพันนี่อยู่ได้สบายมาก เดี๋ยวก็ได้เงินเดือนหอบเงินกลับบ้านแล้วนี่ไอ้ที่เขาพูดอย่างนี้เนี่ย
ถูกหลอก
ถูกหลอก
ง่ายๆสิ่งที่จะเป็นกรอบป้องกันให้กับตัวเองได้อย่างดีที่จะไม่ต้องถูกหลอกคืออะไร ก็คือไม่ทะเยอทะยาน
ค่ะ
ไม่ฟุ้งเฟ้อ นะครับไม่ไม่โลภมาก
ไม่โลภ
คนที่ถูกหลอกแบบนี้ส่วนมากจะเป็นคนโลภมากทะเยอทะยานอยากจะมีสิ่งที่ดีกว่าพอพูดให้ความหวังหน่อยเชื่อใจเป็นคนเชื่อง่ายด้วย
บาง บางคนก็ไม่ได้ทะเยอทะยาน แต่ว่าแหมอยากจะให้พ่อแม่มีนาเป็นของตัวเองบางคนพ่อแม่เช่านาเขาอยากจะไปทำงานส่งเงินกลับมาให้พ่อแม่จะได้มีนาเป็นของตัวเอง
อืม อืม นั่นแหละ
แต่ขอเตือนกันนิดนึงนะคะว่าถ้าอยากไปทำงานต่างประเทศเนี่ยควรที่จะติดต่อกับกรมแรงงานโดยเฉพาะ
อืม
นะคะ
นะครับไม่งั้น
หรือว่ามีเหตุอะไรยังไงก็ ทิ้งข้อความไว้ที่เพจของเราก็แล้วกันนะคะ วี ไอ พี Thailand ค่ะ เพราะว่าสถานีของเราเป็นสถานีที่ให้กำลังใจนะคะกับผู้หญิงทุกๆท่าน ให้กำลังใจกับผู้พิการทุกๆท่านนะคะ
ครับ
ได้มีกำลังใจที่จะสู้กับชีวิตนะคะ แหมการที่เราได้รับฟังเพลงเพราะๆนะคะ แล้วก็ได้มีการหยุดนิดนึงนะคะ หยุดนิ่ง หยุดคิดอยู่กับตัวเองนะคะ ก็จะทำให้เรามีกำลังใจที่จะก้าวต่อไปสู้ต่อไปกับสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในทุกๆวันนี้ค่ะ
กับทุกคนนั้นย่อมมีโอกาสเท่ากันนะครับเหมือนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นผู้พิการหรือผู้ที่ไม่พิการแล้วแต่นะครับโอกาสย่อมมีเหมือนเหมือนกันเพียงแต่ว่าท่านอยากท่านจะฉกฉวยโอกาสได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม
นะครับเราให้โอกาส ผู้ที่พิการนะครับสังคมให้โอกาสเหมือนกัน
ค่ะ ใช
สังค่มก็เห็นใจ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคนไทยเราไม่ว่าจะเป็นอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
อยู่ในเมืองไทยอย่างมีความสุขได้ทุกๆคนนะครับ
เพราะว่าคนพิการบางคนเนี่ยมีความสามารถนะพี่
โอ้มีพรสวรรค์
ค่ะ
สูงส่งมากมาย
ใช่ อย่างน้องหมิงร้อยเสียงที่บอกไปนะคะ
อืม
เขาสามารถที่จะเรียนเสียงได้เยอะมาก
อืม
เรียนเสียงนักร้องได้หลายๆท่านเลยทีเดียว ทั้งๆที่เขาเป็นคนตาบอด
ครับ อืม
เราต้องเออยอมรับอย่างหนึ่งว่าคนที่ครบ สามสิบสอง เนี่ย คุณครบ สามสิบสอง จริง แต่ บางครั้งเนี่ยความจำคุณอาจจะได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ใช่ไหมคะ คือความสามารถอย่างอื่นเนี่ยคุณอาจจะไม่ครบ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่า
อาจจะขาดขาดพรสวรรค์
ขาดพรสวรรค์ ถ้าเกิดว่าคุณตาบอดอย่างเงี้ย สิ่งหนึ่งเลยที่เขาจะมีเต็มร้อยก็คือความจำ
ความจำดี
ความจำเขาจะดีกว่าเราเยอะ
เขาจะมีอะไรที่มาทดแทนได้เยอะหลายอย่างนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็เราเห็นว่าบางทีผู้ผู้พิการนะเขาเขาก็ในตามองเห็นแต่ว่าเขาสามารถจะนับแบงค์ได้สามารถที่จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการกำหนดได้ว่าไปจับลอตเตอรี่เนี่ยหมายเลขอะไรก็รู้หมด
ค่ะ
อย่างผู้ที่บางทีแขนไม่มีมีแต่ขาเขาจะปักตะร้อยได้ด้วยขา
ค่ะ อ่า
ด้วยเท้าของเขา
วาดรูปได้
วาดรูปได้
ค่ะถักโครเชต์ได้
วาดรูป ทำให้สวยงามด้วย
ใช่
นะครับเขาเรียกว่า
นะคะ บางคนพ่อแม่มีลูกพิการ ไม่อยากพาลูกออกไปข้างนอกอาย
อ่า
อายทำไม <laughs> อย่าไปอายค่ะพาลูกไปถ้าเกิดว่าลูกคุณตาบอดก็พาไปอยู่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอด
อ่า
การที่พาเด็กไปเข้าสังคมไปสู่สังคมของคนที่เขามีอะไรเหมือนเหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นการปูแนวทางนะคะปูแนวทางเสริมสร้างพลังจิตพลังใจให้เขาตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาก็จะได้พร้อมที่จะออกไปสู่โลกภายนอกคุณต้องคิดว่าตัวคุณเองไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าไม่ได้อยู่เพื่อที่จะดูแลดูแลลูกของคุณไปตลอดชีวิตเขาจะต้องมีชีวิตของเขาเองไม่ว่าเขาจะครบสามสิบสองหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นต้อง
อืม อ่าต้อง
ปูพื้นฐานให้เขา
ปลูกฝังให้ลูกเกิดความกล้า
หา หาโอกาสให้เขาด้วยที่เขาจะได้มีชีวิตอยู่ในสังคม
อืม ให้เขากล้าที่จะแสดงออกให้เขากล้าที่จะสู้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ้าวทีนี้อ่า
และก็ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งพี่
อ่า
ต้องทำบุญเยอะๆทำบุญเอาไว้
ทำบุญเอาไว้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเรามาเข้าสู่เพลงเบรกสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เสียงร้องของศิลปินแห่งชาตินะครับคุณชายเมืองสิงห์เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เขาเขาเรียกว่าถ้าเราจะรักกันไปนานๆครองคู่กันไปนานๆนั้นต้องมีการทำบุญกันไว้บ้าง
อ่า
ก็เรียกว่าคนที่ต้องทำบุญร่วมชาติกันมา
ตักบาตรร่วมขัน
ทำบุญอ่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันตั้งแต่ชาติที่แล้วชาตินี้เราก็มาครองรักกันเราทำบุญร่วมชาติชาตินี้ชาติหน้าก็เราได้ไปอยู่ด้วยกัน
ถ้าทะเลาะกันก็ตักบาตรคนละขันก็แล้วกัน <laughs> ทำ
ทำบุญคนละชาติตักบาตรคนละคนละขัน
คนละขัน
เออประมาณนี้นะครับ
<laughs> จะได้ไม่เจอกันไง
เพลงนี้นะครับมีความหมายดีเสียงร้องของชายเมืองสิงห์นะครับทำบุญร่วมชาติเป็นเพลงดังในยุคที่ออกมาตั้งวงเองแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพลงที่สอง
แต่งเองด้วยไหมคะ
ครับ
แต่งเองด้วย
เพลงที่สองนั้นมาฟังเสียงร้องของพี่แอลของเราคุณยอดรักสลักใจไอ้นี่ก็เรียกว่าตัวแทนเป็นเพลงที่
โอ้โห
อะไรเป็นเป็นเป็นนักไม่นักโกหกนะแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ยอมรับ
ค่ะ
ก็ถามว่ามีเมียหรือเปล่า
ไม่มี
ถ้ามีไม่มีถ้ามีก็ต้องมาดิอ่าประมาณนี้
เออ เขาเรียกกักกัก
กางเอาไว้
กักเอาไว้ก่อน
อ้าวเมียไม่มา
คิดเอาเอง
เมียไม่มาหมายความว่าเมียไม่มีนี่
ค่ะ
เป็นเพลงสนุกสนานนะครับในจังหวะรำวงรำวงเสียงร้องของคุณยอดรักสลักใจนะครับเป็นเพลงที่สองในช่วงนี้เพลงที่สาม
ค่ะ พูดถึงเพลงนี้นะพี่
ครับ
นึกถึงเพลงของคุณยุ้ยญาติเยอะ
อืมก็คือเพลง
เอออยากอยากเอาเพลงของคุณยุ้ยมาเปิดบ้างเหมือนกันนะ
เอาได้เปิดได้
เราจะมีโอกาสได้ไหมเนาะ
ได้ได้ได้
พกเมียมาด้วยเหรอ
ใช่ไหม
ค่ะ
เรามีโอกาส เพลงที่สองเราเอาเพลงที่สามเรามาทิ้งท้ายด้วยเพลงลูกกรุงอีกสักหนึ่งเพลงนะครับ
ค่ะ เพลงที่สามเลย ค่ะ
เสียงร้องของคุณธานินอีกสักครั้งหนึ่งดีไหม
ดีค่ะ
นะครับเพราะว่าการที่เราอยู่ร่วมกันทะเลาะเบาะแว้งกันทุกวันทุกวันเนี่ยมันไม่เห็นถึงคุณค่ากันแต่เมื่อไหร่ที่อีกฝ่ายหนึ่งไป
ถูก
ก็จะเห็นคุณค่า
ถ้าไม่มีฉัน แล้วเธอจะรู้สึก
ขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
ค่ะ
นะครับเอาเป็นเพลงสุดท้ายในวันนี้
สุดท้ายแล้ว สาม เพลงนะคะ ที่ให้ฟังกันในช่วงนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะฟังเพลงอื่นๆนะคะ นอกเหนือไปจากนี้ก็แวะเข้าไปที่แฟนเพจของ วี ไอ พี Thailand นะคะ ทิ้งข้อความเอาไว้ให้กำลังใจเราสองคนนะคะ เพิ่มเรตติ้งให้สวรรค์บ้านทุ่งด้วยนะคะ แล้วกลับมาจะเจอกันใหม่ค่ะ กับสวรรค์บ้านทุ่งและดิฉันปุ้ยมัทุมนค่ะ
สัมพันธ์พัทลุงครับ
โชคดีมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรร่วมขัน ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี พี่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจ๋าคนดี ก่อนลาน้องจ๋าน้องจ๋าจงได้ปราณี ขอหอมสักทีเถิดคนดีก่อนพี่จะจากไป พี่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร เอาโหสิกรรมเธอนาถ้าพี่พลังไป บุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อนขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนพี่อ่อนใจ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า หากนงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อน ขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนพี่อ่อนใจ
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี ขวัญเอ่ยขวัญเรือนอย่าแช่อย่าเชือนเบือนบิดไมตรี ยอดรักรักสลักใจ ฝังไว้ในดวงหรือดี ตัวพี่นี้บริสุทธิ์หัวใจผ่องผุด ไม่มีรักที่เห็นใจพี่บางเถิดยอดชีวาเห็นใจพี่บางเถิดยอดชีวาเมียพี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี ขวัญเอ่ยขวัญตาโปรดเวทนาคนซื่อบางสี ยอดรักขอสมัครปอง นวลน้องจงเชื่อว่าจี ตัวพี่นี้ยังเป็นโสดเนื้อหนังก็สด ไม่มัวมองสี ที่รักตัวเจ้าเท่าดวงชีวา ที่รักตัวเจ้าเท่าดวงชีวาเมียพี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี ขวัญเอ่ยขวัญใจบ้านพี่ไม่ไกลอยู่ใกล้แค่นี้ ยอดรักรักจนท่วมสวงพุ่มพวงพี่แสนภักดี ตัวพี่นี้ ยอมเป็นทาสขอปรนนิบัติแม่มาราศีรับรักพี่หน่อยเถิดเจ้าแก้วตารับรักพี่หน่อยเถิดเจ้าแก้วตาเมียพี่ไม่มาก็เพราะเมียพี่ไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมาที่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมาที่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
ใจจริงส่วนลึกฉันเองยังรักเธอ อภัยเสมอแม้เธอใจแสนดำ เธอต้องการสิ่งใดใด เพียรหาให้อยู่ประจำ ไม่เคยกระทำให้เธอมองมน เธอคงไม่ซึ้งในค่าของคำรัก เพราะคนบอกรักเธอมีมากหลายคน คนภักดีอย่างจริงใจ เธอมิเคยใส่กมล ลวดลายสับสนวกวนอุรา ฉัน จึงจำตัดใจ หลีกทางห่างไกล หนีภาพคอยบาดตา จงโชคดี ดังที่ปรารถนา ถึงฉันคนไร้ค่า คงมีวันหาได้ไหม วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก วันไหนสำนึกแล้วเธอจะเสียใจ มีแก้วงามอยู่ในมือ เธอมิเคยห่วงอะไร ต่อวันหลุดไปจึงค่อยคร่ำครวญ ฉันจึงจำตัดใจ หลีกทางห่างไกล มีภาพคอยบาดตา จงโชคดี ดังที่ปรารถนา ถึงฉันคนไร้ค่า คงมีวันหาได้ไหม วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก วันไหนสำนึกแล้วเธอจะเสียใจ มีแก้วงามอยู่ในมือ เธอมิเคยห่วงอะไร ต่อวันหลุดไปจึงคอยคร่ำครวญ